สวัสดีครับจากความตึงเครียดระหว่างอินเดียกับจีนช่วงนี้ก็ลดความร้อนแรงลงไปเพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับและบริเวณนั้นก็หนาวมากๆกิจกรรมทางทหารก็ลดลงไปด้วยแต่ก็มีการตรึงกำลังกันอยู่นะครับมันก็เป็นช่วงที่มีโอกาสเตรียมความพร้อมทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะอินเดียข่าวคราวของอินเดียมีมากมายในการเคลื่อนไหวเสริมกำลังนะครับทั้ง Super Hornet ขีปนาวุธการซื้อเครื่องบินเพิ่มซึ่งพื้นที่ข้อพิพาทนี้เป็นเขตภูเขาสูงอากาศยานนี่มีความจำเป็นมากนะครับอินเดียก็ส่งทั้ง dassault rafale su สามสิบ mki เฮลิคอปเตอร์แบบ Apache ก็ส่งเข้าไปในพื้นที่ด้วยนะครับทางฝั่งจีนก็มีเครื่องบินรบเหมือนกันการชิงความได้เปรียบทางอากาศนี่สำคัญมากๆและดูเหมือนว่าแม้อินเดียจะได้เปรียบทางยุทธศาสตร์อยู่แต่ว่ากำลังทางการแล้วเป็นรองนะครับถึงขั้นมีข่าวอินเดียกับ f-15ex ด้วยซ้ำเพราะที่มีอยู่อย่าง dassault rafale กับ su สามสิบ mki เนี่ยดูแล้วก็ยังเสียเปรียบอยู่นะครับแม้อินเดียจะสั่งซื้อมิกยี่สิบเก้าเพิ่มแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรให้อินเดียได้เปรียบขึ้นมานะครับการปรับกลยุทธ์เพื่อความได้เปรียบจึงเกิดขึ้นในวงการทหารนะครับอินเดียนอกจากจะใกล้ชิดกับรัสเซียแล้วอินเดียก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับอิสราเอลด้วยเพื่อความได้เปรียบครับอินเดียปรับแผนมาใช้ swarm drone ซึ่งปัจจุบันเนี่ยโดรนมีบทบาทในการทหารมากขึ้นโดยเฉพาะโดรนขนาดเล็กนะครับอินเดียจะทำอย่างไรล่ะครับ อินเดียมีแผนพัฒนาฝูงโดรนโจมตีเพื่อต่อต้านจีนเป้าหมายก็คือระบบป้องกันทางอากาศนะครับโครงการนี้มีแผนใช้โดรนขนาดเล็กใส่ pod สี่ pod ไปกับเครื่องบินแต่ละ pod ก็จะมีโดรนหกตัวนั่นเท่ากับว่าจะมีโดรนยี่สิบสี่ตัวต่อเครื่องบินหนึ่งลำนะครับและเครื่องบินที่อินเดียจะใช้ก็คือ sepecat jaguar อันนี้น่าสนใจแผนการก็คือส่ง sepecat jaguar ขึ้นไปพร้อมกับโดรนเข้าไปถึงระยะแล้วก็ปล่อยโดรนเข้ารุมโจมตีเป้าหมายซึ่งป้องกันได้ยากมากๆนะครับโครงการนี้คาดว่าจะใช้เวลาสี่ปีในการพัฒนาโดย Hindustan Aeronautics Limited อินเดียมีเครื่องบินมากมายทำไมต้องใช้ sepecat jaguar เครื่องบินเก่าด้วยล่ะครับแน่นอนว่าอินเดียมีแผนพัฒนาเป็นเครื่องบินแบบไร้คนขับด้วยใช้เครื่องบินเก่าให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะครับอินเดียจะใช้เครื่องบินแบบไร้คนขับในการเฝ้าระวังแล้วก็ลาดตระเวนโดยการส่งข้อมูลแบบ real time มันเป็นความคิดที่ดีมากนะครับเพราะต้นทุนราคาถูกกว่าเครื่องบินใหม่ในหลายเท่าแทนที่จะไปซื้อเครื่องบินใหม่ราคาแพงเนี่ยหันมาพัฒนาเครื่องบินเก่าเป็นแบบไร้คนขับหันมาพัฒนาโดรนนี่ดีกว่านะครับอันนี้อินเดียเริ่มคิดได้แล้วครับ และอินเดียเนี่ยมีเครื่องบินเก่ามากมายการนำเครื่องบินเก่ามาทำเป็นโดรนกำลังมาในช่วงนี้นะครับสำหรับ sepecat jaguar ที่อินเดียมีเนี่ยเป็นเครื่องบินที่ผลิตโดยอังกฤษกับฝรั่งเศสมีหน้าที่ Close Air Support หรือว่าสนับสนุนทางอากาศแบบใกล้ชิดนะครับสามารถบรรทุกระเบิดร้ายแรงขนาดเล็กได้อินเดียได้มาในปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสี่ สี่สิบ ลำครับ แล้วก็ได้ใบอนุญาตในการผลิตในอินเดียอีก แปดสิบ ลำ แจ็คกัวมีความเร็ว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยการรบอยู่ที่ แปดร้อยสิบห้า กิโลเมตร พิสัยการบินอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง กิโลเมตร ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ สลับกันนำมาทำเป็นแบบไร้คนขับที่ขึ้นไปพร้อมกับโดรนอีก ยี่สิบสี่ ลำเนี่ย แจ็คกัวลำไม่ใหญ่มากนะครับ เหมาะสำหรับภูมิประเทศ และมันถือว่าสร้างความได้เปรียบให้กับอินเดียเลยทีเดียวนะครับ น่าจะคิดได้ตั้งนานแล้วนะครับ สูญเงินกันไปเท่าไหร่กับ su-30mki สูญเงินกันไปเท่าไหร่กับมิกยี่สิบเก้า สูญเงินกันไปเท่าไหร่กับ dassault rafale นะครับมันเป็นโครงการที่ดีเลยทีเดียวสำหรับอินเดียนะครับ มองเห็นถึงความคุ้มค่าขึ้นมาทันที ถ้าเครื่องบินแบบไร้คนขับหนึ่งลำกับโดรน ยี่สิบสี่ ตัวสามารถทำลายระบบป้องกันได้หนึ่งระบบ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับการนำเครื่องบินเก่ามาทำเป็นโดรนกำลังได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ บินเข้าไปล่อระบบป้องกัน ถึงแม้ว่าจะโดนยิง แต่ว่าความเสียหายนี้ไม่เยอะ อันนี้น่ากลัวมากนะครับ พิมพ์เสนแลกกับเกลือก็ว่าได้ ส่งโดรนเข้าไปล่อระบบป้องกันสัก สามสิบ ลำ จนระบบป้องกันนี้ยิงจนหมดแล้วครับ แล้วก็ส่งโดรนเข้าทำลายต่อ ต่อให้ใช้ สี่สิบ ลำครับ ราคาหลักร้อยล้าน แต่สามารถทำลายระบบป้องกันราคา สามหมื่น ล้านได้ ถือว่ายอดเยี่ยม กำไรเห็นๆแล้วครับเวียดนามนี่เริ่มเอามิกยี่สิบเอ็ดมาทำเป็นโดรนแล้วละครับ แล้วก็น่าจะสำเร็จไม่นานนี้ อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่เข้าท่ามากนะครับ แอดมินเชื่อลึกๆนะครับว่าไทยเนี่ยทำได้ แต่ยังไม่ถึงเวลา เราอาจจะได้เห็น f-16 ของไทยเนี่ยเป็นเครื่องบินแบบไร้คนขับก็ได้นะครับ